โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับ cheng แล้วก็
ร็อคเหมือนเดิม
วันนี้พูดเลยว่าเป็นวันพิเศษที่ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
มากมากอะไรมันเบียดหลังวะ
โอ๊ยอะไรคันคันเอ้ยอะไรคัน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 
อะไรเนี่ยแม่งเกะกะจังเลยเนี่ย
อะไรอะอะไรอะอะไรวะทุกคน มีอะไรอยู่ข้างหลังเราเกะกะ
หมางอก
นี่ไงหมาลูกหมา
มีหมางอกเพิ่มหนึ่งตัว
ใช่หมางอกหมางอก
ใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ cheng บอกว่าอยากได้หมาคลิปที่เราไป Dog Country Cafe นะคะก็จะรู้จะเคยเห็นหน้านางมาแล้ว
สุดท้ายเราก็ต้องยอมมันทุกคน
ตอนแรกเราลังเลระหว่างตัวผู้กับตัวเมียใช่ปะ
อ่ะก็ทาดา
เรามองว่าตัวเมียเขาต้องดูแลละเอียดอ่อนกว่าตัวผู้นิดนึงแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดเขามีเบบีขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะยังไม่พร้อมดูแลน้องเขาขนาดนั้นก็เลยเป็นสามหนุ่มสามมุมไปละกันตอนนี้ก็ยังไม่มีชื่อเหมือนเดิมนะทุกคน
ก็เหมือนเดิมนะธรรมเนียมของเราก็
ตั้งชื่อให้ผมหน่อย
ให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันตั้งชื่อให้น้องหน้าเงาเงาดาวดาวตัวนี้ด้วยนะครับ
เห็นอย่างนี้เถอะนะเดี๋ยวเราให้ดูว่าก่อนหน้านี้เราไปรับน้องมาวุ่นวายขนาดไหน
ใช่
แต่ก่อนจะไปอ่ะเราต้องบอกเลยว่าความพิเศษของคลิปนี้มันยังไม่หมด
จริงเหรอ
คลิปนี้เรามี
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ในวันนี้ของพวกเราก็คือ Pedigree Tasty Bite ที่มีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันอันไหนพรีเซนเตอร์ present สิ
ผม อยากกินฮะ
วันนี้นะคะมี Tasty Bite ทั้งหมด 3 แบบทุกคน อันแรก Tasty Bite Chewy Cube มันจะเป็น cube พอดีคำน่ารักมากๆ เป็นขนมจากเนื้อแท้ๆเลยนะ โปรตีนสูงมาก นุ่มหนึบซองแดงเป็นรสเนื้อ ซองม่วงเป็นรสแกะ อันนั้นน่ะรสแกะ แต่อันนี้แกะแล้ว นี่ข้างในน้องเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นนุ่มๆหนึบๆหมาจะชอบมาก โดยเฉพาะอีแฟรงค์เนี่ย แฟรงค์เป็นหมาที่ชอบกินอะไรนุ่มหนึบ แบบต่อมา Tasty Bite Crunchy Pocket เป็นบิสกิตอันเล็กๆ ซองฟ้าเนี่ยจะเป็นรสนม ซองสีส้มเป็นรสไก่กรอบๆกรอบนอกนุ่มในข้างในมีไส้ด้วยเห็นปะ มีโภชนาการที่มีประโยชน์ถึง 15 ชนิดเลยนะ
เฮ้ยผมชอบวันนี้นะฮะ
ขโมยซีนมาก
อันสุดท้ายนะคะคือ Tasty Bite Chewy Bone เขาเป็นขนมลูกกระดูกหนึบๆไขมันต่ำเหมาะสำหรับหมาที่เริ่มแบบว่าน้ำหนักเริ่มจะเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
Diet diet
fuji อย่างเงี้ยเหมาะมาก
เฮ้อ
ฮะหนูจะเอาด้วยเหรอลูก
เอาหมดทุกอย่าง
ช่วงเทศกาลสิ้นปีแบบนี้เขามี Pedigree Tasty Bite Festive Box แบบนี้ด้วย คือเขาจะรวม Tasty Bite หลายๆรสเอาไว้นะคะ มีทั้งหมด 3 แบบ 5 รสชาติ อยู่ในกล่องแบบนี้เลย เป็นของขวัญที่เหมาะกับทาสหมามากๆ เพราะพูดเลยว่าเด็กๆชอบมันอร่อย หาซื้อได้ง่ายๆ มากๆ เลย หาซื้อใน Shopee Lazada JD Central ที่สำคัญคือ box set แบบเนี้ยมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ รีบไปตำหรือถ้าอยากจะซื้อแยกเป็นชิ้นๆ แบบนี้ ก็สามารถซื้อได้ตาม pet shop ทั่วไปนะคะอ่ะช่วยทำมาหากินหน่อยเป็นพรีเซนเตอร์สิ เฮ้ยความฝันของผมเลยอยู่ท่ามกลางกองขนม อ่ะนี่ด้วยดูมันจะกินอันนี้อีกแล้วอ่ะ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย ไปดูคลิปเมื่อเช้ากันจ้า
กลับบ้านนะโลก
คือมันตัวใหญ่ขึ้นเร็วมาก
ดูดิตัวบะเอกแล้ว
ครั้งล่าสุดมันไม่ใหญ่
เอาวางดิ
นี่2 เดือนเองนะเท่ากับอีแฟรงค์ตอน3 เดือนเลย
น่าจะตัวใหญ่กว่าแฟรงค์อ่ะ
เดินตัดเล็บ
ก็คร่าวๆนะทุกคนเราได้ทำการรับน้องมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะชำระเงินเรียบร้อยแล้วเป่าแบนแล้วนะคะทางคาเฟ่ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกให้น้องแล้วเดี๋ยวอีกสักพักนึงประมาณปลายเดือนธันวาเนี่ยเราจะต้องฉีดให้น้องอีกเข็มหนึ่งเบื้องต้นทางคาเฟ่ได้ตรวจสุขภาพคร่าวๆให้น้องแล้วนะก็แข็งแรงดีซนนะคะ พี่น้องทั้งหลายวันหนึ่งนายก็จะมีครอบครัวมารับเหมือนกันนะเดี๋ยวคนใจดีที่ดูคลิปนี้ก็จะมารับพวกนายเหมือนกันเราจะไปเป็นน้องเล็กคนที่4ของครอบครัวสติแตกลัคกี้ทรีนะว่างๆก็ดูคลิปเราด้วยนะพี่น้อง
ตอนนี้เขาบอกว่าหูน้องมันยังไม่ตั้งเพราะมันยังเป็นลูกหมาอยู่ดูดิกลางๆหูยังแบบงงๆอยู่เดี๋ยวสักพักนึงมันจะตั้งนะลูกโอเคนะเดี๋ยวสักพักนึงหนูจะหล่อโอเคไหมคะ
<coughs> ขั้นตอนการพาสมาชิกใหม่เข้าบ้านในแบบลัคกี้ทรี ขั้นตอนที่1เปขนมก่อนเลยจ้ะ
เปฟูจิด้วย Tasty Bite Chewy Bone นี่มานี่หนู alert แดกมาก ไหนฟูจิมา เนี่ยโอ้โหพอดีเลยเรามีหมา3ตัวตัวหนึ่งชอบ Crunchy Pocket ตัวนี้ชอบ Tasty Chewy Bone เดี๋ยวของไอ้แฟรงค์อ่ะเราจะให้เป็น Chewy Cube
ขั้นตอนที่2ในระหว่างที่ลูกกำลัง enjoy eating กินขนมอยู่ก็รีบบอกไปเลยเนียนๆว่ามีสมาชิกใหม่
วันนี้มีน้องนะฟูจิฮะอะไรนะคะมีน้องนะมีน้องเพิ่มอ่ะนอกจากไอ้ควายแล้วก็มีไอ้วัวด้วยนะ
ไอ้วัวสีมันเหมือนวัวนะ
โอเคใช่ไหมโอเคใช่ไหมยอมให้เจ๊เจ๊มีน้องใช่ป่ะโอเคเนาะตกลงเนาะใช่ไหมได้นะกินขนมแล้วได้โอเคป่ะโอเคบอกแล้วเส้นหมาด้วยขนม ดูแลน้องด้วยนะโอ้โหโอ้โหเข้าใจเปล่า
ผมจะฉี่อัดหน้ามัน มาถึงคิวของหมาที่ตัวใหญ่และกินยากที่สุดในบ้านหลังนี้
ข้าวปลาไม่กินกินยากเหลือเกินแฟรงค์เจ๊เจ๊เอาตัวนี้มาให้แฟรงค์โดยเฉพาะเลย Chewy Cube ขอมือก่อนตามธรรมเนียมอีกข้างหนึ่ง อ่ะ
แฟรงค์ให้กินขนมแล้วขอเลี้ยงน้องใหม่ตัวหนึ่งนะ
ใช่แฟรงค์เจ๊เจ๊พี่เราเอาขนมมาให้แต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยนคือมีน้องเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ
ได้เปล่าพยักหน้าก่อนพยักหน้าก่อน
ฮะอ๋อโอ้ได้เหรอได้เหรอโอเคนะสัญญาจับมือ shake hand นะ
แฮนนะโอเค
ดูแลน้องดีๆไม่ต้องสอนน้องพังบ้านโอเคไหมไม่ต้องสอนน้องแหกปากโอเคเปล่า
อ๋อโน้ตตลาดแล้วจะเอาหลาม เอ้ยฉลามมันต่อสู้มันขัดขืนผมจะฆ่าฉลาม เจเจฮะ ผมชอบน้อง น้องตัวนี้ใช้ได้มีแววของการเป็นตัวทำลายล้างแต่อย่าลืมนะไอ้น้องแกเป็นลูกกระจอก ผมชอบน้อง
อะไร ตัวหนึ่งก็บ่นตัวหนึ่งก็ชูให้เด็กมันดู
โอ้บ้านนี้มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย
ตอนนี้เราแบ่งครึ่งห้องให้น้องอยู่กับฟูจิไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้น้องตัวเล็กอะ่ะไม่กล้าให้อยู่กับอีแฟรงค์กลัวอีแฟรงค์เล่นกับน้องแรงเกินไป รอให้น้องโตกว่านี้ก่อนแล้วค่อยย้ายไปอยู่รวมกับแฟรงค์เนาะ
ทาดา ฟูจิอยู่กับน้อง
เจเจน้องมันต้อนผม น้องมันตัวอย่างกับควาย2 เดือนอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้เจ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 เอาควายมาเลี้ยงจริงๆด้วย
เจ๊ลูกควายมาเลี้ยง
อุ้ย แฟรงค์ยังเล่นกับน้องไม่ได้นะลูกแฟรงค์ตัวใหญ่เกินไปแฟรงค์อยากเล่นกับน้องมากเลยเว้ยดูฟูจิอ่ะมันกลัวน้องเว้ยมันก็เลยขึ้นมาอยู่บนตักฉัน
ผมกลัวเด็กบ้าไม่ตัวใหญ่มากๆเลยฮะเจเจเฮ้ยปิ้ว
จีไม่เล่นกับน้อง น้องอะอยากเล่นกับจีนะเว้ยแต่จีไม่กล้าเล่นกับน้องเนี่ยดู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 
เฮ้ยเล่นกับอาเฮียเบาๆหน่อยเฮียแก่แล้ว
อย่ากัดแพมเพิร์ส
อย่ากัดตูดเฮียฟูจิ
ต้องให้ฟูจิใส่แพมเพิร์สนะไม่งั้นเดี๋ยวจิจะฉี่เละเทะในห้องน้องไง
อะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยฮะ
แหมซ่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอโตอีกนิดนะไปเล่นกับอีควายเลยเนี่ย ดูทำตัว
สตาร์ทติดง่ายเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
และก็อย่าลืม
ตั้งชื่อให้มันด้วยนะนี่ตั้งชื่อให้เจ้าตัวนี้หน่อย
ชื่ออะไรดีอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะคะ Pedigree Tasty Bite มี 3 แบบไปลองหาดูกันได้ตามร้าน pet shop ทั่วไปหรือถ้าอยากได้เป็น box set อันนั้นสั่งได้ใน Shopee นะคะนี่อะไรจะเล่นกับแฟรงค์กับเราอะข้ามรุ่นเลยเหรอ
วุ่นวายมากตอนนี้
เล่นกับแฟรงค์นี่ไม่น่าไหวนะลูกแฟรงค์มันตัวใหญ่เกินไป
รออีกสัก 2-3 เดือนนะลูกนะ
อย่าทำลายข้าวของตายแล้วแค่วันแรกเท่านั้น
อย่านะไม่เจเจน้องมันน่าจะหนักกว่าผมอีกนะฮะ
ลาทุกคนไปพร้อมกัน
ฟูจิ ผมไม่นั่งกับมันเลยนะคะ
อ่ะแฟรงค์
มีชัตเตอร์
bye bye วิ
หน้าทุกตัวมีความสุขดูสิ
เอ้ย
น่ามีความสุขว่าอยากเล่นกับน้องอะดีเราก่อนน้องตัวเล็กอยู่แฟรงค์ อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยดู
การกางเกง
อย่ากัดกางเกงของเขา
จีลงมาเดี๋ยวพี่ล็อกไป
เลิก
อย่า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  ไม่ได้
กัดหัวไว้มันนี่กัดหัวกัด
ทำไมมันบูลลี่เราไปเลยอ่ะโอ้ยมันย้ำใหญ่เลยไม่ได้ตายแล้ววันแรกเท่านั้นเองออกลายขนาดนี้อย่านะไม่ได้นะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
บีบอย
บีบอยเรียกร้องความสนใจ
ทุกตัวบูลลี่ร็อคอ่ะโถแล้วสงสารใจ
ร่วมกันบูลลี่พี่เหรอ
แฟรงค์เดี๋ยวมันจะต้องตัวใหญ่กว่าแกแน่นอนน้องแกเนี่ย
ดูแลน้องด้วยนะไม่สอนน้องพังบ้านนะแฟรงค์ ผมจะสอนอย่างดี ผมจะสอนแต่เรื่องดีๆ
โจรทุกคนคือมิตรเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดคือศัตรู
ได้
ตอนนี้ฉันกำลังฝึกให้เขาฉี่ให้เป็นที่อยู่นะที่ดูเหมือนฉี่ตรงนั้นคือเปล่านะ จริงๆฉี่ตรงนี้แต่ไปปั๊มไว้แล้วก็เช็ดตรงนี้น้องจะได้จดจำ
จำกลิ่น
จำได้บ้างไหมไม่ จำได้บ้างเปล่าไม่จำ
ส้วมอยู่ตรงไหน
ทุกที่ ที่ไม่ใช่ผ้าฉี่ เฮียแฟรงค์บอกมาว่าจะฉี่ตรงไหนก็ได้
เห็นไหม เห็นมันแววซนมันออกแล้วทุกคนมันซนแน่ๆดูดิ
ส้วมมันออกแล้วส้วมมันออกแล้ว อะไรอ่ะ ใช้อารมณ์ด้วยอ่ะ อ๋อไม่ต้องตกใจนะฉันเตะขอบโต๊ะมา
ไม่ได้เกี่ยวกับหมาอะไรทั้งนั้น
ไม่ได้เกี่ยวกับหมาซุ่มซ่ามเองล้วนๆเตะขอบโต๊ะแบบน้ำตาเล็ดเลยอ่ะ
น้ำตาเล็ดเพราะอะไรโต๊ะพัง
เจ็บสิเว้ย เจ็บขา